โอเคทุกคนมาครับผมต่อจาก part ที่แล้ว <laughs> ตอนนี้โอ้โหสภาพบ้านไปไกลแล้วใช่แล้วฮะก็คือว่ากะจะไม่สร้างให้ดูแล้วแหละจะไปสร้างคนเดียวแล้วแหละ <laughs> คือสร้างไปคิดไปมันลำบากอะนะคือตอนนี้เนี่ยผมพี่เวฟเนี่ยได้ขึ้นโครงบ้านมาเตรียมไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ชั้นบนผมเนี่ยจะทำเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูรายละเอียดเขาดีกว่าเนาะนี่อันนี้เพื่อความที่ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับผมได้ปูพื้นอันนี้เนี่ยให้กลายเป็นบล็อกนี้หมดแล้วแล้วก็ทำมาตรงนี้ทำเป็นทางลงด้วยเพราะตรงนี้มันจะสูงกว่า2บล็อกเนาะแล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่เป็นพื้นไม้มาเตรียมไว้นะครับแล้วก็ชั้นบนพี่เวฟเนี่ยต่อไม้ขึ้นมาประมาณเหี้ย5บล็อกใช่แล้วก็ทำเป็นแบบนี้ฟึบง่ายๆครับผมอันนี้ทำโครงหลังคาไว้รอเวลาอัดคลิปมันจะได้แบบไม่เสียเวลานะครับผมแล้วก็ส่วนไอ้นี่ก็ง่ายๆครับผมเรียบๆง่ายๆเลยซึ่งวันนี้เราก็จะมาสร้างต่อให้มันเสร็จไปทั้งหลังใช่บอกเลยว่า EP นี้ยังไงก็ตามเว้ยอันนี้มันต้องเสร็จไม่เสร็จกูนานเกินแล้ว <laughs> โอเคไป let's go เดี๋ยวว่า part นี้เราเอาให้เสร็จไปเลยไหมให้เสร็จแบบว่าเสร็จทั้งปราสาทไปเลยโอ้โหมันจะตัดเยอะไปเปล่ามันจะตัดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะให้มันเสร็จหลังนี้โดยเร็วโอเคผมจะทำอันนี้แค่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็ยังจะไม่สร้างแล้วฝั่งนี้ก็ยังจะไม่สร้างแล้วก็จะทำหลังคาแล้วก็ปักท็อตโอเค let's go ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอทำหน้าต่างก่อนมันน่าจะใช้เวลาไม่นานครับน่าจะใช้เวลาสักครู่สักพักสักพักสักพักโอเคไปตัดคลิปเปิดคลิปมาไม่ถึง2นาทีกูก็ตัดคลิปแล้วเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนเป็นไงบอกแล้ว EP เนี้ยมันต้องเสร็จทั้งหลังเลย <laughs> เรียบร้อยครับผมแค่นี้ผมก็จะทำไอ้พวกหน้าต่างนี่เสร็จแล้วแต่กูขอไปนอนอยู่ได้ไหมคือรู้สึกว่ามันมืดแล้วผมทำงานไม่สะดวกว่ะโอเค ไป let's go ขอนอนก่อนนะครับยังไม่ทำงานนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยพี่คิดว่าเราน่าจะทำหลังคาเพิ่มแต่ก่อนที่เราจะทำหลังคานั้นเราจะต้องมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนซึ่งขอบหลังคาเนี่ยผมเอาเป็นบล็อกหินอันนี้เนาะซึ่งในหลังคาผมก็จะเอาเป็น อันเนี้ยเอาเป็นไม้สน น่าจะใช้เป็นไม้สนทั้งหมดนะครับเป็นหนึ่งเอาอันนี้มาดิเอาอันนี้มาได้โอเค2อันแล้วก็อันนี้วางปุ๊บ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 กูบินขึ้นมากันปุ๊บ แล้วตรงนี้ฝั่งนู้นทำเกินป่ะวะ ไม่เกินล่ะเดี๋ยวอ๋อเกินผมคิดว่าเราจะต้อง ใช้ไม้นี้ด้วยนิดหน่อยเหมือนว่าเราจะวางบล็อกขึ้นมาประมาณนี้ ฮะซึ่ง มันใช่เหรอวะใช่แหละแล้วเราก็อ๋อนี่เราวางฝั่งนี้กูก็วางได้ป่ะแล้วเราก็จะใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะครับซึ่งอ๋อ ผมว่าแล้วแป๊บหนึ่งเลย คือผมว่าแล้วเว้ยว่าทำไมฝั่งนี้ผมไม่ทำกูต้องทำตึกตรงนี้นี่ว่าลืมโทษ โอเคมาก่อนอื่นนะครับผมเราจะใส่นี้เข้าไป1อันแล้วก็นี้เราก็จะใส่ขึ้นมายาวเลยแล้วกันเนาะใส่ขึ้นมายาวอันนี้1อันนะครับแล้วก็ตามด้วยมันจะมีช่องกลางอยู่เราจะใส่ขึ้นมาเรื่อยๆให้มันชิดกับตรงนี้คืออย่างน้อยมันจะได้เป็นแบบว่าร่องของ บ้านอะฮะแล้วก็พี่เวฟก็จะใส่เป็นไม้ธรรมดานะครับผมใส่เข้าไปเลยมันจะกลายเป็นเหมือนแบบ ขั้นบันไดอ่ะฮะมันจะกลายเป็นขั้นบันได ปุ๊บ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  ได้ปะวะได้แหละได้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูว่ามันสวยเปล่า <laughs> มันอาจจะไม่สวยแล้วกูต้องมานั่งไล่ทุบเลยประเด็นอะ อ้าวได้อยู่นี่โอ้สวยเท่เลยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าผมเอานี้มาวาง1 2 3 4 5 6ตามด้วยอันนี้ครับ1อันปุ๊บแล้วผมข้ามมา1 2 3 4 5 6แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้คาถาล่ะ อ้าวอ๋อ โอเค ง่าย <laughs> เฮ้ยอันนี้ง่ายว่ะอ๋อเราสามารถใช้คาถานะในการสร้างได้เลยนะทุกคนนะอันนี้คือนี่ไงได้แล้ว เว้ยจะว่าไปมันก็วางง่ายนะโอเคไปเดี๋ยวเราขอลงแล้วก็คราฟอันนี้ครับ เนี่ยกูคราฟมาจำนวนมากเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่พออะ คราฟหมดเลยกัน <laughs> เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวเผื่อแบบมันใช้เยอะไงใช้เยอะอันนี้โอเคได้ครับแล้วเราก็จะวางรัวๆส่วนฝ้าเพดานเนี่ยพี่เวฟเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะทุกคนเพราะว่า ใช่เวลาเดินอ่ะดูข้างหลังด้วย ฮึบเรียบร้อยแล้วก็ใส่ชั้นบนสุดเอาบล็อกนี้มาแยก แล้วก็ใส่เข้าไปเลยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับหลังคา เชื่อโคตรง่ายอ่ะ ง่ายจัด เรียบร้อยแล้วบ้าน เสร็จแล้วฮะนี่แหละฮะทั้งปราสาทมีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคต่อไปเราจะใช้เป็นหินอันนี้นะครับแล้วก็เรามีอีกไหมไม่มีเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาตรงนี้มาคราฟเพิ่ม you know ขอเก็บนี้ก่อน ผมต้องการคราฟเพิ่มต้องเป็นบล็อกนี้ก่อน บล็อกนี้ก่อนเรียบๆก่อนใช่ไหมใช่แหละแล้วก็ค่อยเป็นอันนี้โอเค กลัวมันไปคราฟผิดไงก็เลยต้องเอาไอ้สองนี้เก็บก่อน <laughs> ผมกลัวว่าผมจะคราฟผิดไปโอเคพอเราได้มาแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็จะต่อนี้ขึ้นมา โอเคต่อขึ้นเลยครับต่อขึ้นเลยต่อขึ้นเลย นี่ครับต่อขึ้นเลยต่อขึ้นเลย สูงๆครับสูงๆประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นไอ้ช่วงตรงนี้แหละ คือเราจะต้องทำมาเป็น นี่ผมจะกั้นไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะเราจะกั้นเอาไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต่อขึ้นมากันตึ๊ด ตึ๊ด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 ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราน่าจะให้มันสามารถเดินเข้าข้างในตรงนี้ได้แต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่สร้างข้างนอกเนาะจะต่อขึ้นมาก่อนปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยมันก็จะได้ออกมาเป็น ทรงประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้เป็นไม้สนเพิ่มเติม ซึ่งไม้สนเนี่ยผมจะทำเป็น ระเบียงไม่ใช่ระเบียงเดี๋ยวเขาเรียกว่าเหี้ยอะไรวะ ชั้น ชั้น <laughs> กูก็เรียกมั่วไปเรื่อยเลยเดี๋ยวขออันนี้ ทุบโอเคอันนี้ถือว่าเป็นทางขึ้นแล้วกันนะแล้วก็อันนี้ก็ทุบไปครับ นี่อันนี้เราทำเป็น ทางใหญ่เลยก็ได้เพราะว่ายังไงมันไม่มีตัวอะไรมาจะเดินเข้า บริเวณนี้หรอกมั้งยังไงเราก็ต้องทำให้มันดูแบบนี่อยู่แล้วอะดูสว่าง โอเคพอเราทำแบบนี้แล้วผมก็จะทุบ ผมว่าเราแก้อันนี้ดีกว่าไหม ผมว่าเราแก้ดีกว่า ผมว่าผมแก้ตรงนี้ดีกว่า เนี่ยทุบตรงนี้ออกแล้วเราก็ใส่เป็นพื้นไม้ไปเลย ในส่วนของปราสาทเนี่ยผมจะใช้เป็นไม้สนแล้วก็ส่วนในบ้านเนี่ยผมจะใช้เป็นไม้โอ๊กนะครับผมเพื่อ ความแตกต่างเราจะได้รู้ว่าเอ้ยฝั่งนั้นคืออันนี้นะฝั่งนี้คืออันนั้นนะอะไรประมาณนี้ โอเคกูไม่รู้กูสร้างมั่วไปกันแล้วทุกคน วางค่อยๆวางครับ ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง ค่อยๆวางเรียบร้อยแล้วเราเนี่ยทำบ้านไว้แล้วประมาณ1 2 3 4 5โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็น1ชั้นนะครับ1ชั้นก็วางไปเลย เรียบร้อยได้1ชั้นโอ้โหเชี่ยอย่างมืด โอเคเรียบร้อยแล้วก็ผมจะทำทางขึ้นตรงนี้ โดดขึ้นมา แล้วก็เราก็จะใส่นี้เหมือนเดิม ประมาณให้สูงกว่าหัวเรานิดหน่อย โอเค1 2 3 4 5แล้วผมก็จะปักท็อชเพราะว่าตรงนี้มืดเกินแล้วเราก็จะมาทุบตรงนี้ออกเอาเป็นทางขึ้นเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บ ผมคิดว่ามันน่าจะสูงเกินไปหรือว่ามันน่าจะเตี้ยเกินไปหรือเปล่าแต่คิดว่า เท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะทุกคน ฮะผมฉะนั้นเนี่ยผมขอเริ่มทำ หน้าต่างเลยดีกว่าซึ่งหน้าต่างผมก็จะทำให้มันเป็น แบบนี้ละกันนะหน้าต่างหน้าต่าง หน้าต่างเหรออันนี้น่าจะเป็น หน้าต่างหน้าต่างเอาเป็นหน้าต่างใหญ่เลยก็ได้เนอะหน้าต่างใหญ่ อันนี้ประมาณนี้ หน้าต่าง ครับใหญ่เกินด้วย <laughs> มันจะเหมาะวะหน้าต่างนี่มันโอเคเหมาะแหละเอาเดี๋ยวลองดูก่อน เอาเป็นแบบว่าหน้าต่างอย่างน้อยให้แบบแสงมันเข้าอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับทุบไปเลย นี่เรายังไม่สร้าง องค์ประกอบอย่างอื่น โอเคมีหน้าต่างสวยเลยแบบนี้แหละหน้าต่างไอ้ข้างล่างตรงนี้เราจะยังไม่ตกแต่งเนาะ ต่อไปครับผมเราจะต้องใช้เป็น ไอ้เจ้า คราฟนี้มาเยอะๆ บับแล้วก็นี่มา วิธีการสร้างนะครับง่ายๆครับผมหลักการในการสร้าง ปราสาทนะครับผมก็เราก็จะวางอันนี้ <laughs> กูว่าแล้วมึงต้องไม่พอดี <laughs> มันไม่พอดีอ่ะโอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราลองดูได้ว่ามันจะพอดีหรือเปล่าเนี่ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้พอดี โอเคครับอันนี้เว้นตรงกลาง2อันไม่เป็นไรครับมันไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้น โอเค พอได้มาแบบนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราควรทำนะทุกคน เราควรที่จะต้องทำอันนี้ คือ อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ดิ ขอ อยากจะมีนั่งร้านนะมันต้องมีนั่งร้านนะทุกคน มันต้องมีนั่งร้านในการประดับแบบแป๊บนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดมันมีป่า ที่มันน่าจะมีป่าไม้อยู่ใส่ปะ เดี๋ยวอยู่ไหนอะ ป่าเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่ป่าละเมาะมีอยู่ตรงนี้ครับ1จุดแล้วก็ตรงไม่ใช่ตรงนี้ว่ะ เชี่ยไกลอยู่นะตรงนี้ป่าละเมาะเราต้องไปเอาก่อนโอเคไปเดี๋ยวมาทุกคนขอไปเอานั่งร้านก่อนเราต้องคราฟนั่งร้านจำนวนมากเพราะบ้านหลังนี้ ต้องก่อสร้าง <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเอานั่งร้านกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำต่อเนาะ โอเคผมกลับมาแล้วทุกคนก็หลังจากที่เราได้มาผมก็ไปคราฟมานิดหน่อยแต่ว่าทำไม ผมมีความรู้สึกว่าบ้านเรามันมีน้อยวะ <laughs> เย้ไปมุมว่ะบ้านเรามันไม่มีอ่ะ อะไรวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวเราค่อยเวลาเราจะได้ใช้แล้วกันเอานี่มา3อันแล้วก็ผมขออันนี้หน่อย3อันผมครับแล้วก็ครับแล้วกูก็นอนกูน่าจะทำมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วแต่กูก็ไม่ได้ทำสักที มาต่อไปครับผมสิ่งที่เราจะต้องทำนะฮะในการสร้าง พีระมิดนะครับผมซึ่งไม่ใช่พีระมิดเดปราสาท คือผมพลาดครับผมใช่ฮะ พลาดก็คือว่าเดี๋ยวนะ มันจะต้องต่อเนี่ยขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนขึ้นมาปึ๊บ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 เดี๋ยวเอานี่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาแล้วปึ๊บปึ๊บ ขึ้นอีกสักสองแล้วกัน ฮะคือวิธีการสร้างเนี่ยเราจะวางอันนี้เข้าไป2อันแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป1แล้วผมก็จะต่อไปด้านข้างครับ ใส่2วาง1แต่ว่าตรงขอบเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันขอบน่าจะใส่2อันเลยมั้ง โอเค แล้วก็ใส่2วาง1พอเราใส่2วาง1เสร็จแล้วเราก็จะมาทุบอันนี้ออก1 1 1ผมก็จะมาใส่ เป็น อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็ปึ๊บ โค้งมาปึ๊บ โค้งมามันจะดูแบบมีมิติมากกว่ากันเว้ยเชี่ย ปราสาทกูเท่ <laughs> ยังสร้างไม่เสร็จแล้วมึงอวยตัวเองนะเชี่ยดูดิแบบเป็นแบบปราสาทมีเขาอ่ะดูดิ นี่โอ้โหยังจำนี่ไงแล้วก็ว่าเราใส่ครบเซต ก็จะเท่ไปกว่านี้อีกแต่ว่า ผมไม่ชอบครับ <laughs> ไม่เราไม่ใส่แบบนี้ผมจะเอาแค่นี้พออันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเยอะไปเว้ย แล้วก็ในส่วนตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นอันนี้เอาไว้นะครับระหว่างกึ่งกลาง เดี๋ยวลองใส่ดิ เท่ปะนี่ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ เนี่ยหนึ่งด้านโอเคสรุปแล้วเดี๋ยวผมจะต้องใส่ทั้งหมด4ด้านใช่เราจะต้องวางอันนี้เนี่ยผมให้หมดเลยทั้งหมด4ด้านก็คือวุบรอบวางเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ลักษณะก็จะประมาณนี้แหละแต่ ตอนนี้ผมยังใส่รายละเอียดไม่ได้นะเพราะว่ากว่าเราจะใส่รายละเอียดเนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะ นานใช่แล้วก็ยุ่งยากด้วยนะครับโอ้ยกระตุกกระตุก เอาไงต่อเนี่ย <laughs> เอากูเอาไงต่อเนี่ยโอเคต่อไปเราจะทำการ มันยังแต่งไม่ได้มันต้องทำแบบกำแพงขึ้นมาก่อนไว้มันถึงจะเริ่มแต่งอะไรพวกนี้ได้แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราแต่งเราน่าจะต้องแต่งแค่หน้าต่าง อ่าฮะคือเราแต่งหน้าต่างได้ครับแต่ว่าเราน่าจะยังไม่สามารถที่จะแต่งทั้งหมดได้เราต้องทำกำแพงแล้วก็เสาตรงนี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่าพี่เวฟเนี่ยจะได้ทำฐานก็คือลายตรงฐานเนี่ยให้มันเหมือนกันใช่เราจะมาทำแบบเราทำไปก่อนเหรอ เราจะทำไปก่อนมันจะที่เหรอวะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเลยลองเดี๋ยวเราผมลองมาทำก่อนนะคือตอนนี้ปราสาทมันอาจจะยังดูไม่มีลวดลายนะครับเนื่องจากว่าผมไม่สามารถที่จะ วางบล็อกสลับกันได้ใช่แล้วเราวางบล็อกสลับกันไม่ได้ ดูอ้วนดีเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแบบเหมือนประสาทแดกเยอะแบบโอ้ยอิ่มหนำสำราญชีวิตนี้แบบกูมีตังค์กูกินอย่างเดียวอ้วนไปเชียโอ้โห อ้วนตะมุตะมิโอเคทั้งช่างมันนะครับเราจะมาวางลองวางนี่อันนี้ผมจะใช้ประมาณสัก3บล็อกนะครับขึ้นไป มันได้เท่านี้เอาไงวะเฮ้ยไม่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ทุบออกแล้วก็มาวางตรงนี้ใส่ตรงนี้ ก็ว่าอยู่มันไม่ เนี่ยแล้วมึงก็ไปทุบออกหมดเว็บโอเคเอาไม่เป็นไร ฟึบใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้เข้าไปเอ้ยได้อยู่ ไอ้ดูเท่ว่ะใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปครับเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งมันทีหลังครับโอเคครับเรียบร้อยครับและหลังจากนั้นชั้นนี้แหละครับชั้นนี้ผมก็จะใส่ไว้ประมาณช่วงกลางนะครับเราจะไม่เอาลงใต้สุดนะครับแม้มันจะดู หน่อมแนมเกินไป โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับปราสาทของเรา โอ้พระเจ้า เหลือแต่ตรงกลางใช่ไหมที่กูจะต้องแต่ง <laughs> ซึ่งแม่งกูไม่รู้จะแต่งยังไงดีมันเป็นสี่เหลี่ยมด้วย ถ้าตรงกลางเราทำเป็นหน้าต่างแบบนี้ก็ได้นะแบบปกติ หน้าต่างปกติใส่เพราะอันนี้มันเป็นตัวบ้านนี่มันไม่ใช่แบบป้อมปราการหรือว่าเราจะทำเป็นแบบป้อมปราการด้วยหรือวะ ผมว่าไม้เอาไม้มาดีกว่าเอาไม้มาดีกว่าเอาสิ่งที่ผมจะต้องใช้นะครับก็เดี๋ยวเก็บก่อนเอาไม้อันนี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 ้ แค่นี้ปะเอาอันนี้ด้วยเอ้ยผมว่าเราแต่งเป็นแบบนี้ด้วยไป เดี๋ยวนะมันน่าจะทำได้เว้ยทุกคน <laughs> คนอย่างพี่น้องมันอัจฉริยะอยู่แล้วแป๊บนึงขึ้นมาปึ๊บวาง วางส่วนนี้ทำไงครับส่วนนี้ขึ้นไปแล้วครับแบบนี้ครับ อันนี้ใส่ลงมาครับใส่ลงมาครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้ครับ ใส่ครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เองครับทุกคน แค่นี้เลยเว้ยทุกคนเราน่า จะได้แหละ ไม่ได้ว่ะ <laughs> กูว่านะไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะกูขอเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวขอเปลี่ยนคำมาดูนะ เราต้องใช้ขวานทุบนี้ออกเนี่ยผมเกลียดตัวเองตรงที่แบบผมชอบแบบสร้างไปคิดไปอย่างเงี้ยแหละทุกคน อันนี้วางบล็อกไหนอันนี้อ๋อแป๊บนึงอันนี้วางบล็อกนี้ครับปึ๊บ แล้วก็งัดหัวเข้าปึ๊บ แล้วก็โดดไปหนึ่งทีแล้วก็ใส่ปึ๊บปึ๊บ ได้ปะ ได้เนี่ยได้อันนี้ได้แล้วก็ เสามันดูแบบเล็กกระจิตริดใช่มันดูแบบไม่แข็งแรงใช่ไหม ไม่ได้ปะ <laughs> ทำไมกูเรื่องมากจังวะ มันไม่ได้อ่ะมันดูแบบขัดๆอ่ะมันนึงนะผมต้องรอเปลี่ยนเสาดิ มันดูแบบขัดๆไหมมันดู ไม่ขัดป่ะผมว่ารอบนี้ไม่ขัดแป๊บเราต้องแก้ข้างในด้วยนะครับเพื่อให้มันดูมีมิติขึ้นกว่าเดิม วิธีการแก้ข้างในก็คือ เราจะต้องเข้าไปข้างในก่อน ฮะระดับพี่แล้วน้อง ขึ้นยังไงอ๋อเนี่ยทางขึ้นลืม <laughs> บ้านกูไม่มีอะไรสมประกอบเลยวะทุบทุบ ฮึบฮึบนี่เห็นไหมเป็นแบบ ช่องมาดีเลยดูดิ ไอ้แบบนี้แหละแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็น กรงก็ได้กรงนี่เราทำแบบนี้ทุกอันทุกบาน ก็น่าจะ work นะทุกคนน่าจะ work น่าจะ work หรือว่าเราจะแก้ไอ้ตรงเนี้ย ผมว่าหรือว่าเราจะแก้ตรงเนี้ย ฮึบ แล้วก็ฮึบ แล้วก็ใส่เป็นนี่แทนฟึบฟึบ ไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้ว่ะมันดูแบบเนียนตาเลยผมว่าไม้ อะเหมือนเดิมอ่ะดีแล้ว ว่าไม้เหมือนเดิมมันน่าจะโอเคแล้วเพราะตรงนี้มันเป็นส่วนบ้านนี่ส่วนเนี้ยผมค่อยแก้ โอเคผมขอเอาไม้ใส่ก่อนแล้วกันทุกคนน่าจะต้องใช้เวลาสักครู่นะครับผมว่านะ มันมีวิธีหนึ่งไว้มันจะทำให้ตึกของเรามันดูดีมากไปเลยนะผมจะทำให้ทุกคนดู มันจะทำให้ตึกของเราดีมากดูดีมากไหม ผมเดานะอันนี้เป็นจิตวิทยาของผมเองนะครับ ผมว่าการที่เราทุบตรงนี้ออกอะ แล้วก็ใส่ไปนี้ก็ได้ ดูดีไหม <laughs> กูว่ามันดูดีกว่าไอ้เรียบอ่ะว่าเนี้ยดูดีกว่าเยอะเลยเว้ยดูเอานี่ออกก่อนเอานี่ก่อน ใส่ข้างบน โอเค ดูดีไหมผมถามแค่นั้นมันดูดีกว่าไอ้ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ผมว่ามันดูดีกว่าเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขอเอาหน้าต่างใส่ทุกบานแล้วก็เคลียร์ตรงมุมออกแล้วกันเนาะเพราะว่า มันเหลี่ยมเกินว่ะผมว่ามันเหลี่ยมเกินโอเคตามนั้นครับผมเดี๋ยวมาสักครู่หนึ่ง นี่แหละบอกแล้ว EP นี้มันต้องเสร็จไว้ตึกเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็เราก็จะได้มาเป็น กูขอดูไกลๆดิกูยังไม่ได้ดูมุมไกลเลย <laughs> เลยได้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมใช่แล้วนะตรงนี้ที่เรายังไม่ทำนี่เผื่อพี่เวฟจะทำกำแพงสูงเท่ากันไง แบบนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ในส่วนของกำแพงตรงนี้เนี่ยพี่เวฟต้องบอกไว้เลยว่าใน EP ก่อนที่เราทำไปเนี่ยพี่เวฟได้แก้นะครับผมแก้มันดูแคบลงแล้วก็มันมีบางส่วนที่มันไม่เท่ากันพี่เวฟก็นั่งแก้นะครับซึ่งระยะที่พี่เวฟทำเนี่ยก็จะด้านนี้ก็น่าจะประมาณ6ป่ะ7ด้านนี้7อันนี้ก็7แล้วก็จะมีกั้นแค่1นะครับให้มันดูทรงกลมยิ่งขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มันดูไม่กลมเลยอ่ะ แล้วถามว่าพี่เวฟครับทำไมมันดูเรียบๆจังเลยแบบว่าตึกของพี่เวฟเนี่ยมันดูเรียบจนเกินไปมันดูแบบไม่เท่เลยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่เวฟจะทำให้ดู ซึ่งการทำ Minecraft เนี่ยเราจะต้องทำให้มันดู เรียบแล้วก็ไม่เรียบด้วยนะครับ2แบบซึ่งสมมติว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จะทำแบบนี้ครับผมจะพยายามหาบล็อกอะไรก็ได้ที่มันแบบพอแบบมันมาใส่ให้มันเป็นพิธีอ่ะเข้าใจไหมคือเราสามารถเอาบล็อกพวกนี้แบบว่าเรามาทุบตัวนี้ออกปุ๊บใส่ไป พอให้มันเป็นวิธีก็คือสลับบล็อกให้มันดูเละๆนั่นแหละ <laughs> คือมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่ทำบล็อกให้มันดูแบบเละๆพังๆแต่ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่เอาบล็อกสลับใส่ ใช่ตอนนี้ก็แค่ยังไม่เอาบล็อกสลับใส่นะครับนี่มันจะเหลืออยู่บล็อกนึงช่างมัน ประมาณนี้แล้วกัน มันก็ กูก็มีปัญญาแค่นี้เนาะ <laughs> โอเคต่อไปเราจะทำ ตึกใช่แล้วผมต้องการที่จะสร้างเป็น หอคอยซึ่งหอคอยที่เราต้องสร้างเดี๋ยว craft ก่อน craft นี้ด้วย craft นี้ก่อน craft นี้ด้วยโอเคเรียบร้อย นี่นะครับผมหอคอยที่เราจะต้องสร้างความสูงเนี่ยก็แล้วแต่นะครับผมที่เราต้องการเลยซึ่งจะต้องสูงกว่าผมว่าน่าจะสูงเท่าเนี้ย น่าจะสูงเท่าเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะลองวางนะ เอาเดี๋ยว <laughs> ตกใจ ประมาณปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่ายังปึ๊บปึ๊บเท่ายังเท่าไหมเท่าไหมประมาณนี้ก็ได้มั้งหัวไม่ต้องสูงเท่าก็ได้ กูเจ็บอีก เนี่ยเท่านี้ก็น่าจะโอเคนะทุกคน นี่เห็นไหมเป็นแบบหอคอยเล็กๆหรือว่ามันเล็กไป ก็ไม่เล็กนะมันก็ใหญ่อยู่นะหอคอย หอคอยนี้ก็ใหญ่อยู่นะ แบบนี้ก็ได้แหละน่าจะได้แหละมั้ง เดี๋ยวนะแต่ก่อนอื่นผมอยากจะดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราจะสร้างกับ อ๋อตกใจกูนะบล็อกหมดเดี๋ยวบล็อกจะหมด บล็อกจะหมดแล้วเพื่อนเราก็บล็อกหน่อย โอเคผมจะทำให้ตรงนี้ออกมาเป็นทางเดินพอดีไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวนะทุบนี้ออกปึ๊บปึ๊บ ทุบปุ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่เป็นบล็อกไม้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวค่อยใส่ ก็น่าจะได้อยู่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับกำแพงส่วนสูงของกำแพงก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้ส่วนบล็อกหนึ่งลงไปเราก็จะใส่เป็นไม้ถูกไหมแล้วก็กำแพงเราก็ค่อยตกแต่งซึ่งการตกแต่งก็เหมือนกันนะครับก็คือข้างบนกับข้างล่างผมก็จะใส่ไอ้เจ้าเนี่ยใส่ปื๊ดส่วนด้านล่างเราก็อาจจะทำเป็นประมาณนี้หรือเปล่าแป๊บนึงนะขอเอาบล็อกมาทำก่อน บล็อกเอาบล็อกนี่ ขอ craft เพิ่มหน่อยได้ไหม ข้างล่างผมก็น่าจะใส่เป็นไว้ประมาณนี้แหละมั้ง เนี่ยเอาเป็นแบบที่กั้นนะครับแล้วก็เอาเป็นแบบทรงที่กั้นไว้ก่อนเพราะว่ามันน่าจะแบบเนี่ยกันแบบ กันการโจมตีอะไรประมาณเนี้ยผมก็จะใส่นี่เข้าไปฮึบฮึบฮึบก็ทำให้เต็มแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นหยักๆเหมือนกันนั้น รอบปราสาท <laughs> เชื่อเลยกูสร้างการใหญ่มากเลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำที่ใส่ปืนใหญ่ด้วยนะว่ากูลืมเฮ้ยเราต้องที่ใส่ปืนใหญ่เดี๋ยวเราใส่ไว้ในนี้ด้วยเจาะเป็นกำแพงเข้าไปแล้วใส่ปืนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้น่าจะใส่ปืนใหญ่แต่มันปืนหรือว่าปืนใหญ่เราจะไว้ข้างบนดีวะ ปืนว่าผมจำได้ว่าเรามี ไอ้ป้อมปืนเราไว้ไหนอะป้อมปืน หาป้อมปืนก่อนชิบหายแล้วทุกคนกว่าป้อมปืนไม่เจอช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยคราฟใหม่ก็ได้ถ้าหาไม่เจอเอ้ยหรือว่าอยู่ดีๆป่ะ อยู่นี้ป่ะเนี่ย ใช่ด้วย นี่ไงเผื่อเราแบบว่าทำไงเราก็จะเอาป้อมปืนมาตั้ง นี่เอ้ยได้เว้ยได้ เนี่ยป้อมปืนเนี่ยหรือว่าเราควรเอาป้อมปืนเข้ามาอยู่ในตัวตึกวะ เอ้ยเนี่ยแบบป้อมปืนได้เลยเนี่ยป้อมปืนออโต้ด้วยแบบไล่ยิงไล่ยิง เว้ยนี่น่าจะเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดและหลังจากนั้นเราก็จะทุบท็อตออกให้หมดให้มันมืดเผื่อมันมีตัวอะไรมาเกิดป้อมปืนจะได้ยิง <laughs> ก็แบบนี้เราน่าจะเกรียนน่าจะเกรียนประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวพี่เวฟคิดว่าเวฟจะใส่เป็นฟัน แบบนี้แล้วกันเนาะยาวสุดนู่นแล้วก็เราจะใส่เป็นหยักเหมือนกับไอ้เจ้าตรงเนี้ยให้หมดนะครับแล้วก็เราก็จะทำกำแพงสูงประมาณนี้แหละเอาไว้แต่ว่ายังจะไม่สร้างอันนี้ละกันใช่เพราะน่าจะต้องใช้เวลาในการสร้างแล้วก็ออกแบบอีกนานนะครับส่วนทางเข้าปราสาทเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะทำทางเข้าได้จะประมาณช่วงนี้ เนี่ยพี่เวว่าพี่เวจะแก้ให้มันเป็นทางเข้าแต่ว่าผมอยากจะทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไล่ทำทางเข้าอีกทีหนึ่งเนาะน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่เชื่อว่าต้องเอาเนี้ยออก คือแบบปราสาทแกเนี่ยมึงไม่เข้ากันเลย <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผมที่รับชมเดี๋ยวใน part หน้าพี่จะทำกำแพงนะครับผม2ฝั่ง3ฝั่งเลยนะครับแล้วก็หอคอยไว้รอแต่หอคอยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตกแต่งเราจะมาตกแต่งพร้อมกันเนาะ น่าจะต้องมาตกแต่งพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเรา part หน้าผมคิดว่าจะทำให้เสร็จ 100% เลยใช่น่าจะเสร็จ 100% พร้อมกับขนของเข้าไปอยู่ได้เลย ประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง ฟาร์มเหล็กอันนี้ขาดไม่ได้เลยฟาร์มเหล็กให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเราต้องใช้กระสุนปืนแล้วก็ทำปืนใหญ่ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่า เปลืองเหล็กมากกว่าจะได้แต่ละป้อมเปลืองเหล็กมากๆก็ต้องใช้เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องมา AFK นี้นานโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนถึงคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะลาก่อนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชม นี่ปราสาทเริ่มใหญ่โตแล้ว กูเว้ยยาวนานยาวนานน้องยาวนาน